สวัสดีจ้า พ้อกับเฟิร์นอีกแล้ว มื้อนี้เฟิร์นจะพามาเก็บบักแตง คือมื้อนี้คือเป็นวันที่ เทื่อครั้งที่ 15 ของการเก็บบักแตงแปลงนี้ กะเพิ่นกะเหลือง แล้วกะหน่วยกะจะบ่สวย รูปทรงมันกะจะเป็นบักแตงบ่สวย บักแตงงอ เฮาก็จะเก็บไปขายในราคาที่ต่ำ แบบแตงลูกเสีย แตงคัดไซส์ มาเบิ่งกันจ้ะ มื้อนี้เฮาสิได้น้อยได้หลายบ่ คือฝนตกแรงมันจะทำให้เฮ็ดบักแตงเฮาโทรมเร็ว แล้วก็เหลือง แล้วก็เฮ็ดให้ระบบฮากมันบ่กินปุ๋ย มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ มันก็สิ่งที่ต้องเจอเวลาปลูกแตงหน้าฝน ข้อเสียมันคือตรงนี้จ้ะ ระบบฮากมันจะกินปุ๋ยบ่ได้ ถึงเฮาจะใส่ปุ๋ยเข้าไปหลายเท่าใดก็ มันก็บ่สามารถกินปุ๋ย แล้วก็ต้นบักแตงที่เฮาปลูกจะโทรมเร็ว แล้วก็ยอดก็จะบ่เดินทาง แล้วก็เฮ็ดให้หน่วยบ่สวย ใบเหลือง แล้วก็สีหน่วยก็เหลืองจ้ะ เดี๋ยวเฟิร์นพาไปเบิ่ง เฮาก็ถือว่าคุ้มแล้วจ้ะ แบบว่าเฮาก็เก็บได้หลายแล้ว เฮาก็ขายส่งตลาดมานี่เป็นมื้อที่ 15 แล้ว ของการเก็บบักแตงแปลงนี้ คือคิดว่าเฮาได้หลายแล้ว
นี่จ้ะ แตง 4,000 ต้น ที่เฟิร์นเว้า เฮาก็เริ่มเก็บจ้ะ เก็บก็เป็นหน่วยที่ตรงแหน่ ซื่อแหน่ งอแหน่ เฮาก็เก็บปนไปเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าแตงน่าเกลียดแบบแฮง เฮาขายแฮง ขายบ่ได้ แบบน่าเกลียด น่าเกลียดแบบเหมือนเป็ดน้อยอะจ้ะ เฮาจะเอาถิ่มไว้ในร่องเลยจ้ะ เฮาเก็บเอาแต่หน่วยงาม ผลงานมื้อนี้บ่จ้ะ ก็จะได้แตงงามประมาณ 18 ถุง แล้วก็แตงงอ 12 ถุง ครึ่งต่อครึ่งเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มโทรมแล้วก็ลดแล้วจ้ะ เตรียมแพ็คขึ้นตลาดเช้าจ้ะ